คุณอนุรุตบอกว่ากำลังจะยื่นกู้สร้างบ้านเลยครับ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ดอกเบี้ยก็แพงเรื่องปกติแหละ <laughs> ธรรมดานะ ไม่เป็นไรหรอก แต่คิดจะสร้างก็สร้างไป คุณวิชาบอกว่าขอถามเป็นความรู้หน่อยครับ มีเจ้าหน้าที่ให้จ่ายเงินค่างวดรถที่ค้างไว้สามงวด ยอด สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ บาท เราสามารถผ่อนจ่ายเงินค่างวดสามงวดภายในเดือนเดียวได้ไหม ก็ได้นี่ ก็มันก็จะบอกว่าไม่ได้ ต้องจ่ายมาให้ครบ คุณก็บอกเอางี้ ถ้าจ่ายให้ครบ สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ บาท คุณให้เวลาผมถึงเมื่อไหร่ อ่า คุณบอกว่าให้เวลาโทรให้เวลาคุณถึงวันที่สิบกันยานะก็โอเค ถึงวันที่สิบกันยานะ ก็จบแล้วแค่นั้นแหละ คุณก็จ่ายเองว่าคุณมีเท่าไหร่ เอาไป ห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาท <laughs> ก็ยังเหลืออีก หมื่นห้าพัน ก็หาจ่ายไว้อีก หมื่นห้าพัน ครบก่อนวันที่สิบกันยามันก็จบแล้วแหละ <laughs> ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อืม คุณเกียรติก้องบอกว่าเห็นวันนี้มีข่าวรัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ ถ้าใช้นิวเคลียร์นี่จะกระทบอย่างไร โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ <laughs> ถ้านิวเคลียร์ลงลูกแรกของโลกนี่ โอ้โห ตลาดหุ้นถล่มทลายแน่ เละเทะกันทั้งโลกแน่นะครับ ทุกอย่างหยุดชะงักการค้าการขายสั่งยกเลิกออเดอร์กันหมดไปหมด มั่วไปหมดแน่ อย่าพึ่งเลยครับ คุณปูตินจะมาเอาเป็นอะไร เอาเป็นเอาตาย ตอนนี้ โอ้โห ไม่ ไม่มีมั้ง เพราะถ้าเกิดมันนั่นมันมีข่าวแบบเขาเรียกว่าใกล้เคียงความจริงมันน่าจะถล่มหุ้นมันน่าจะตกยับตรงนี้ อืมถ้านิวเคลียร์ลงก็สนุกสนานแล้วยิงกันตูมตามตูมตามมั่วซั่วกันหมดเสียวเลยแหละ อืมอย่าไปมีเลยครับ คุณซูชินะบอกว่าสอบถามค่ะ ถ้าอยู่ขั้นตอนรอบังคับคดีแต่กลัวโดนอายัดบัญชีเงินฝากที่รับเงินเดือน เงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นต้องทำไงดี คือเอ่อ ถ้าบัญชีเงินเดือนนะนะฮะเขาจะ ไม่อายัด นะเขาจะไม่อายัดบัญชีเงินเดือนนะครับอ่าเขาจะไม่อายัดบัญชีเงินเดือน เพราะว่า ถ้าเงินเดือนเราไม่ถึงสองหมื่นเนี่ยมันมันมันอายัดมันอายัดเงินเดือนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พอ อายัดเงินเดือนไม่ได้ไปอายัดบัญชีเงินเดือนแทนเนี่ยไม่ได้นะ นะ ผมไม่ฟันธงนะแต่เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยบัญชีเงินเดือนเขาจะไม่อายัดนะครับอ่าไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลคุณพอใจนะบอกว่าสวัสดีครับคุณอูส่งสินค้าตะวันออกกลางสินค้าต้องบวกเท่าไหร่ถึงจะคุ้มต้นทุนครับ หาสินค้าไทยไม่ค่อยมีขนาดข้าวเหนียวไทยตกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเลยครับ ข้าวอินเดียตกตันละเป็นแสนไม่อร่อยเท่าข้าวหอมมะลิ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าไม่เคยส่งออกไม่เคยทำเคยทำส่งออกเล่นๆตอนนั้นจะเรียกว่าส่งออกเลยเปล่าผมไม่มีอะไรทำนะผมก็ไปสมัคร eBay เล่นๆดูนะก็ก็ไปขายของอยู่ eBay ก็ได้ได้กำไรอยู่พอสมควรนะ แต่ตอนหลังเบื่อมากๆเลยคือเบื่อเบื่อการแพ็คของเออคุณรู้สึกเฮ้ย กูต้องมานั่งแพ็คของอยู่บ้านเนี่ยนะต้องกราบขออภัยเพื่อนๆที่ทำธุรกิจออนไลน์นะผมรู้สึกมันก็ดีนะมันเป็นธุรกิจที่ดีแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ผมไม่ภูมิใจกับอาชีพผมอะ เฮ้ยทำไมกูต้องมานั่งแพ็คของวะ มานั่งแพ็คของเสร็จแล้วก็ใส่ถุงผ้าแล้วก็ขับรถไปที่ไอ้พวกเคอรี่ไปที่พี่ไปรษณีย์ไทยเพราะฉะนั้นผมต้องส่งไปรษณีย์ไทยเพราะว่าผมต้องส่งไปต่างประเทศก็เลยขี้เกียจทำนะเคยขายของ eBay ได้ได้เดือนเดือนหนึ่งเป็นหลายแสนเลยนะได้เดือนหนึ่งหลายแสนกำไรหักแล้วหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมแต่ว่าขี้เกียจทำขี้เกียจแพ็คของไปไหนก็ไปไม่ได้ <laughs> นะไปไหนไม่ได้ออเดอร์เข้ามานี่แม่งพวกฝรั่งนี่ถ้าเกิดมันมันซื้อของคุณแล้วคุณแพ็คของส่งมันช้านี่มันมันมัน report คุณเลยนะอืมนั้นผมก็เลยเลิกทำนะไม่รู้เลยฮะถ้าส่งออกไปตะวันออกกลางเป็นไงเพราะส่วนใหญ่ที่ผมทำเอ่อขายของผ่าน eBay ส่วนใหญ่คนซื้อจะเป็นอเมริกาแบบเป็นส่วนใหญ่นะคุณทากูบอกว่าตอนนั้นขายอะไรครับใน eBay เชื่อไหมผมขายอะไร <laughs> ผมขายอาหารปลาฮะผมขายอาหารปลาหมอสีอืมมันเป็นของยี่ห้อที่เป็นคนไทยทำอ่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วยี่ห้ออะไรอ่ะมัน มันเก่งมากคนไทยคนนี้มันมันจะเป็นอาหารปลามันจะเป็นหัวเชื้อผมไปซื้อที่จตุจักรไปซื้อที่ตลาดจตุจักรเป็นขายส่งอ่ะร้านขายส่งซื้อทีต้องซื้อเป็นแพ็คๆเลยนะซื้อทีนี่ซื้อทีเป็นหมื่นเลยนะมันจะมียานะมียาเคลียร์ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อเคลียร์มันจะเป็น มันจะเป็นยาที่ปลาหมอสีเนี่ยมันจะมีปัญหาหัวหัวปูดมันอ่ะเออหัวปูดมันจะมีมีหนองมีหนองมีหนองชัยอะไรเงี้ย เออแล้วทีเนี้ยเอ่อไอ้มันไอยาตัวเนี้ยมันใช้ได้ดีมากนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนี้ยังมีขายอยู่เนี่ยยี่ห้อเคลียร์เนี่ยแล้วก็ยี่ห้อเคลียร์เนี่ยมันจะเป็น รักษาไม่ใช่เขาเรียกเออ โรคลำไส้อักเสบท้องบวมนะครับแล้วเขาก็จะขายดิบขายดีมากนะอันเนี้ยซื้อไปซื้อไปขายนะต่างประเทศแล้วก็มันเป็นของบริษัท ซี เอส อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ผิดนะอ่านะแล้วเขาก็จะมีอาหารอาหารที่แบบคนไทยเก่งอ่ะนะก็ส่วนใหญ่ที่ซื้อก็จะมีคนจีนคนเวียดนามใน ในอเมริกาซื้อไปเยอะเพราะต่างประเทศมันมันไม่มีสินค้าแบบนี้กับเราแล้วตอนนั้นคนที่ขายของใน eBay ก็ไม่เอา ไม่มีไอ้ที่ใครทำแบบนี้เอาไปขายมีผมขายอยู่เจ้าเดียว <laughs> ผมขายแบบขายดีมากนี่ผมบางเดือนขายได้เป็นแสนๆนะเออขายดีมากจนบางทีของแม่งหมดอ่ะอืมนะพอตอนหลังเนี่ยเจ้าของร้านที่จตุจักรเขาก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยเฮียเอาไปขายใครเนี่ย <laughs> นะ แล้วก็ก็ขายเด็กแถวบ้านครับอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเจ้าของเขามาถามเนี่ยใครเนี่ยซื้อไปตลอดเลยเนี่ยกวาดซื้อลงของปุ๊บกวาดหมดกวาดของซื้อกวาดหมดเพราะผมจะโทร โทรหาที่ร้านตลอดถ้ามีของนี้มาให้บอกผมเลยผมเหมาหมดเลยตอนหลังเข้าใจว่าตอนหลังเนี่ยเขาไปขายเองใน eBay กับ Amazon เหมือนกันนะเจ้าของอ่ะ ผมก็เลยเลิก <laughs> นะผมก็เลยเลิกนะก็ถ้าเกิดใครที่จะขายของ eBay Amazon ก็ต้องต้องไปหาสินค้าที่แบบแม่งเจ๋งๆอ่ะเออแล้วเป็นแบบเราหาได้เพิ่มเป็น niche market อ่ะนะแล้วมันจะไม่มีคู่แข่งแต่ตอนหลังผมขี้เกียจทำ นะคุณพอจะหัวจะล้านแล้วใช้ยาปลูกผมแบรนด์ไหนดีครับยับยั้งได้ ก็นี่ไงฮะของคุณกัญชัยที่โฆษณาไงจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าออกกำลังกายแล้วนอนเยอะๆแล้วก็สระผมเยอะๆดีฮะอย่าไปอย่าไปให้ผัวมันมันนะหัวมันมาแล้วหัวจะล้านแล้วก็กินนี่ฮะอ่าสังกะสีธาตุเหล็กอ่านะ กินพวกสังกะสีฟอสฟอรัสอะไรเงี้ยอ่านะช่วยได้นะครับ <laughs> แล้วอย่าแล้วอย่าไปหวีผมแรงหวีผมแรงเดี๋ยวผมหลุด <laughs> นะมาหมดแล้วครับเรื่องการเงินอ๋อก็เลยถามเรื่องหัวล้าน <laughs> วิชาเรื่องการเงินมันก็จะมีหลักการอยู่แค่ประมาณนี้แหละเท่าที่บอกนี่แหละแต่ว่า สถานการณ์มันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะหลายๆสถานการณ์จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาหนี้หรือปัญหาปรับโครงการปรับโครงสร้างหนี้การเจรจาหนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในส่วนลึกๆก็คือในส่วนของตัวสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยผมก็จะพูดเฉพาะในคลิปพิเศษเท่านั้นนะฮะถ้าทั่วไปผมก็จะไม่พูดนะผมจะพูดเฉพาะในคลิปพิเศษเท่านั้นที่จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับก็อาจจะจริงของคุณพอใจก็ได้นะว่าเออมันหลายคนที่ฟังผมเนี่ยเขาก็จะรู้หมดแล้วขอถามหน่อยนะครับธนาคารกำลังประเมินบ้านแล้วเรายกเลิกไม่กู้บ้านแล้วได้ไหมยกยกเลิกได้ฮะก็บอกไม่เอาแล้วเขาสั่งประเมินไปยังไง ถ้าเขาสั่งประเมินแล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องเขาบอกไม่ได้แล้วยกเลิกไม่ทันแล้วเพราะว่าสั่งประเมินแล้วต้องเสียตังค์มาก่อนนะคุณจะยกเลิกเรื่องคุณแต่ว่าต้องเสียสตังค์อันนี้คุณก็ต้องเสียสตังค์นะแต่ถามว่ายกเลิกได้ไหมก็ยกเลิกได้อยู่แล้วครับอืม คุณสุทธิพงศ์บอกว่าถ้าเราสัญเราทำสัญญากู้ซื้อบ้านก่อนประกาศขึ้นดอกเบี้ยซื้อบ้านเราต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยประกาศที่หลังไหมครับคืออย่างนี้เอ่อดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านเนี่ยสมมุติว่าคุณสุทธิพงศ์กู้สมมุตินะครับเขาบอกว่าอ้าวสุทธิพงศ์ได้ดอกเบี้ยคงที่สองปีนะสองปีแรกคุณสุทธิพงศ์จ่ายดอกเบี้ยที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือสองปีนี้ดอกเบี้ยขึ้นยังไงก็ตามคุณก็จ่ายแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถ้าคุณได้รับดอกเบี้ยคงที่ไปแล้วอะแต่ว่าถ้า ผมบอกว่าอ้าวดอกเบี้ยคุณสุทธิพงศ์ผ่อนธนาคารคืนดอกเบี้ย สอง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คงที่สองปี พอปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งอ่านะครับสมมุตินะพอผ่านไปสองปีคุณผ่อนแบบคงที่ไปเรียบร้อย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองปีจบพอขึ้นปีที่สามคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งซึ่งณตอนนั้นเมื่ออีกสองปีข้างหน้าดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ จะเท่าไหร่ก็ต้องไปดูกันตอนนั้นซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ประมาณ หกจุดหก จุดกว่าๆนะพออีกสองปีหน้าดอกเบี้ยอาจจะอยู่ที่เจ็ดหรือแปดก็ได้นะใครจะไปรู้อืมคุณขวัญชัยบอกว่าสวัสดีครับขอถามเป็นหนี้บัตรเกินสามเดือน ถ้าถูกฟ้องจะถูกยึดรถหรือไม่ตอนนี้จะนำจำนำรถไว้แต่รถเก่าสิบสี่ปีจะถูกฟ้องยึดรถหรือไม่ คำถามตอนนี้ตอบก่อนว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต อ่าเป็นหนี้เกินสามเดือนจะถูกฟ้องจะถูกฟ้องไหมถูกฮะบอกเลยว่าถูกฟ้องครับแต่จะฟ้องเมื่อไหร่ตอบไม่ได้ไม่รู้อ่าบางที่ก็เกินหกเดือนก็ฟ้องบางที่เป็นปีถึงจะฟ้องแล้วเมื่อคุณถูกฟ้องแล้วโดยพิพากษาแล้วคุณจะถูกยึดรถหรือไม่ถามว่าจะถูกยึดรถหรือไม่ก็ตามหลักการเขายึดรถคุณได้นะเพราะรถถือเป็นทรัพย์สินคุณ แต่ตอนนี้รถคุณจำนำทะเบียนรถอยู่ใช่ไหมคือพูดง่ายรถเก่ารถใหม่มันก็ยึดหมดแหละถ้ามันจะยึดแต่ผมอยู่ในวงการนี้มานานผมไม่เคยเห็นมันยึดรถนะ <laughs> ถ้าเจ้าหนี้บัตรไปยึดรถไม่เคยเห็นนะนะอันดับแรกนะ ต่อมาบอกว่าเอารถคันนี้ไปจำนำทะเบียนรถอยู่ อ่าถ้าจำนำทะเบียนรถเนี่ยต้องถามว่าจำนำทะเบียนรถแบบโอนเล่มหรือเปล่าถ้าจำนำทะเบียนรถแบบโอนเล่มนะครับเขายึดรถไม่ได้ครับเพราะว่ารถเป็นชื่อของไฟแนนซ์ที่คุณไปจำนำแต่ถ้าไม่โอนเล่มเนี่ยนะต่อให้ติดจำนำก็ยึดได้นะฮะแต่ว่า มันไม่ค่อยยึดรถกันหรอกครับเชื่อผมเถอะ <laughs> ยึดไปอุ้ยวุ่นวายเชื่อผมไม่เอาหรอกนะไม่เอาหรอกคุณกรดนัยบอกว่าถ้าเรามีเงินสดก้อนหนึ่งจะเอาไว้ทำธุรกิจ แต่อยากได้เงินกู้ไว้สำรองใช้จะกู้แบบไหนธนาคารไหนดีครับจะเอาเงินสดก้อนหนึ่งเอาไว้ทำธุรกิจเออแล้วยังไงแต่อยากได้เงินกู้ไว้สำรองใช้ ต้องกู้แบบไหนธนาคารไหนดีเอออยากกู้สำรองใช้ก็ธนาคารไหนก็ได้ <laughs> ที่คุณไปกู้แล้วมันให้กู้อ่ะ <laughs> ให้มันผ่านอ่ะ มันมันไม่รู้อะครับธนาคารไหนดีก็ก็ลองไปคุยกับเขาดูฮะแล้ว มันต้องโอ้โหไม่ต้องคุยกันเยอะเลยนะครับว่าคุณทำธุรกิจอะไร อ่าแล้วคุณมีหลักประกันหรือเปล่าฮะจะกู้เงินไว้สำรองใช้อ่ะมีหลักประกันหรือเปล่า ต้องกู้แบบไหนก็ต้องถามว่าคุณต้องการเงินหมุนเวียนเหรอครับถ้าไม่มีหลักประกันเออมันก็จะยากนิดนึงนะฮะถ้าไม่มีหลักประกันก็อาจจะเป็นกู้เป็นแบบสินเชื่อบุคคลอะไรพวกเนี้ย ดอกเบี้ยมันจะแพงแต่ถ้าเกิดคุณจะกู้แบบเอาไว้สำรองก็คือเป็นวงเงิน โอ ดี อย่างเงี้ยมันก็ควรต้องมีหลักประกันนะครับอืมมันควรต้องมีหลักประกันอืมคุณทากุวันก่อนเห็นข่าวธนาคารจะไม่ปล่อยกู้บ้านราคาต่ำกว่าห้าล้านควบคุม หนี้เสียเพราะคนกู้ไม่มีกำลังผ่อนอันนี้จริงไหมครับไม่น่าจะจริงหรอกมั้งครับเขาจะดูที่รายได้มากมากกว่ามั้งอืมเขาจะดูที่รายได้มากกว่ามั้งครับไอ้ข่าวที่แบบชอบเขียนหัวข่าวอย่างเงี้ยน่ะเหรอ <laughs> ข่าวแบบชอบเขียนแบบในหน้าเพจอะไรใช่ไหมผมเห็นแป๊บๆเหมือนกันเออส่วนใหญ่เขาจะเขาจะ limit อยู่ที่รายได้มากกว่านะครับ อืมอย่าง อย่างกรุงศรีเนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้วสองปีแล้วว่าถ้าเกิดคนเงินเดือนต่ำกว่า ห้าหมื่น กรุงศรีไม่เอาเลยครับสำหรับกู้ซื้อบ้านบ้านต่ำกว่าห้าล้านนี่ คือพูดง่ายต้องกู้กันเกินห้าล้านเนี่ยห้าล้านคนต้องมีเงินเดือนประมาณ แปดเก้า หมื่นขึ้นไปถึงจะกู้บ้านได้นะเพราะฉะนั้นบ้านต่ำกว่าห้าล้านแบงค์ไม่ปล่อยนี่ developer ก็โวยวายกันแหลกแล้วครับไม่น่าจะเป็นจริงหรอกครับเขาดูที่ตัวเงินเดือนมากกว่าว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าต่ำเงินเดือนต่ำกว่า ห้าหมื่น ไม่เล่นเลยว่าปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าลูกค้าเงินเดือน ห้าหมื่น มันก็กู้บ้านได้ประมาณ สี่ห้า ล้านหรือจะกู้บ้านสองล้านก็ได้คนเงินเดือน ห้าหมื่น ก็กู้บ้านสองล้านห้าได้หรือกู้คอนโดสองล้านห้าก็ได้หรือคนเงินเดือน ห้าหมื่น อยากจะกู้บ้าน สี่ห้า ล้านก็ได้เพราะฉะนั้นเขาดูเขาเขาตั้งโจทย์ limit อยู่ที่เงินเดือนมากกว่าหรือเปล่าคุณพีบอกว่าอยากถามคุณอู๋เกี่ยวกับบ้านยี่ห้อ เอส ซี ที่เหมือนเคยเล่าให้ฟังว่าสเปคไม่ค่อยคุ้มพออธิบายหน่อยได้ไหมครับเผื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อบ้านคือผมอะเคยไปทำบ้านผมมีหุ้นส่วนอยู่กับเพื่อนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วก็เคยไปต่อเติมลิฟต์นะลิฟต์โดยสารภายในบ้านน่ะไปทำลิฟต์ไปทำโครงสร้างลิฟต์ให้ลูกค้าก็ไปดูแบบลูกลูกน้องผมทีมงานผมแล้วก็มีช่างอื่นๆที่เขาไปต่อเติมบ้านหลังนี้ด้วยก็นั่งคุยกัน แม่ง บ้านแม่งยังแพงเลย แล้วไม่ได้ว่าบ้านเขาไม่ดีนะเออแต่บอกว่าเออมันเหมือนมันไม่คุ้มค่าเออแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ไม่ได้ว่าไปว่า เอส ซี Asset เขาไม่ดีนะครับไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะมาเล่นผมนะเออแต่ว่าแค่รู้สึกว่า อืม อืมมันน่าจะดีกว่านี้นิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออนะครับไปว่าเขานะเดี๋ยวผมก็ซวยดิ <laughs> คุณแอมนอดน้องพี่อู๋ครับเงินพิมพ์ออกมาเยอะแยะแต่ทำไมเศรษฐกิจถึงยังแย่คะครับ ก็มันพิมพ์แล้วมันก็มันไม่ได้มันไม่รู้จะไปอยู่ไหนๆเนี่ยมันก็เลยเฟ้อเนี่ยฮะ <laughs> พิมพ์แล้วมันมันก็ได้แต่พิมพ์เงินเนี่ยมันไม่ได้ไป ทำให้เศรษฐกิจจริงๆมันเกิดขึ้นนะฮะอืมคุณจินนี่มาถามค่ะมีแบงค์ไหนบ้างคะที่บอกว่าให้กู้ซื้อบ้านต้องพิจารณาเนื้อที่ดินให้กู้ตามความจำเป็นได้กี่ไร่เออ บางที่เขาแล้วแต่นะบางที่เขาให้ซื้อบ้านได้ไม่เกิน ห้าไร่เออถ้าผมจะไม่ผิดธอสไม่เกินห้าไร่หรือสี่ไร่นะคือเขาจะดูด้วยไงครับว่าเพราะถ้าเกิดเราโอ้คุณจะกู้เงินซื้อบ้านอะไรกู้เงินซื้อบ้านยี่สิบไร่อย่างเงี้ย <laughs> แต่บ้านคุณเล็กนิดเดียวอีกที่เหลือนี่ทำเป็นสวนทุเรียนอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นสินเชื่อธุรกิจเกษตรแล้วมันไม่ใช่สินเชื่อ housing loan นะต้องบอกต้องนึกภาพก่อนว่า housing loan หรือสินเชื่อเพื่อการอยู่อาศัยเนี่ย เอ่อมันมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ผ่อนกันยาวๆนะแล้วมันมีการกันสำรองหนี้สูญที่ค่อนข้างต่ำกว่าปกติทั่วไปของสินเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินเชื่อเพื่อเพื่ออยู่อาศัยหรือสินเชื่อ housing loan หรือสินเชื่อกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยมันเป็นสินเชื่อกรณีพิเศษนะที่มันได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าสินเชื่อทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีกรอบชัดเจนนิดนึงว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมึงซื้อทุสวนทุเรียนหรือมึงจะกู้ซื้อบ้านกันแน่คือสวนทุเรียนยี่สิบไร่แล้วมีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังนึงเงี้ยบอกจะมากู้ซื้อบ้านหลังเนี้ยแต่ว่าบังเอิญหลังเนี้ยมันอยู่บนโฉนดที่ดินแปลงเดียวเนี่ยยี่สิบไร่ เขาก็ไม่น่าจะให้นะครับอืมคุณพีบอกว่าเคยได้ยินว่าบ้านมือสองถ้าอยู่ตำแหน่งต้นๆโครงการจะขายง่ายขายได้ราคาดีกว่าเป็นเพราะอะไรเหรอครับแล้วทำไมบ้านมือหนึ่งตอนใกล้ๆปิดโครงการก็เหลือแต่หลังท้ายๆหมู่บ้านแล้วยังขายได้อ้าวก็คือบ้านเอ่อก่อนปิดโครงการหลังท้ายๆหมู่บ้านยังขายได้คือสถานการณ์ณตอนนั้นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> นึกภาพออกป่ะเหมือนคุณ <laughs> ผมเปรียบเทียบกันดีวะเหมือนคุณไปเที่ยวอ่าวอบนวดอ่ะ <laughs> คุณไปตั้งแต่ ห้าหกโมงเย็นหรือสี่ห้าโมงอ่ะเด็กเต็มตู้เลยอ่ะ เออเด็กเต็มตู้เลยอ่ะคุณก็เลือกสวยๆแบบอย่างที่คุณชอบได้เลย จะจะอยู่ตรงไหนจะนั่งยังไงจะหุ่นอะไรคุณก็เลือกได้เลยอ่ะเออแต่ว่าคุณไปสักสี่ทุ่มห้าทุ่มในตู้ใกล้จะปิดแล้วอ่ะไอ้สวยน้อยๆมันก็ยังมีคนเลือกอ่ะ <laughs> นึกว่าออกไหม ก็เหมือนกันนะครับเออตอนเปิดตัวบ้านมือสองเนี่ยถ้าเกิดมันเขาเรียกว่ามันมี ให้คุณเลือกอ่ะเออถ้าบ้านมือสองที่มันมี บ้านที่อยู่ต้นต้นโครงการอ่ะ กับบ้านมือสองที่อยู่ท้ายๆโครงการอ่ะ อ่ะคุณจะเลือกอะไรล่ะแต่ถ้าเกิดคุณจะไปซื้อบ้านเปิดใหม่อ่ะแล้วหมู่บ้านที่บอกต้นโครงการขายหมดละหรือแต่หลังหมู่บ้านท้ายๆหมู่บ้านเอาไหมล่ะคุณก็เอามันก็เป็นเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็ timing ที่มัน ไม่เหมือนกันอ่ะเหมือนคุณไปกินข้าวตอนคุณหิวกับคุณกินข้าวตอนคุณไม่หิวอ่ะ ความอร่อยมันก็อาจจะต่างกันหรือมันก็จะรู้สึก ไม่เหมือนเดิมอ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะแต่คือ บ้านมือสองที่มันอยู่ต้นต้นโครงการมันก็ขายง่ายกว่าท้ายๆโครงการนั่นแหละ อืมนะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านใหม่คุณไปแล้วโอ้โหมันจองหมดแล้ววะมันอารมณ์มันไปไงแบบโอ้โหแม่งกูมาช้าว่ะแม่งเอ้ยเนี่ยเซลล์บอกเซลล์แม่งก็บิ้วเนี่ยเมื่อเดือนเพิ่งเพิ่งสองวันที่แล้วนะพี่เขาเพิ่งมาวางตังเลยเหลือของพี่เนี่ยหลังสุดท้าย เหลือหลังท้ายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีมันบีบให้คุณไปซื้อข้างหลังก่อนก็ได้ <laughs> ถ้าคุณแบบว่า คุณลองผมเคยเจอนะผมพูดตรงเคยเจออ้าวเหรอเหลือสุดท้ายเหรอไม่เอาละงั้นไม่เอาละเชื่อป่ะสักพัก ไม่เกินวันสองวันพี่เนี่ยพอดีอีกหลังนึงเขาเขาเขาไม่เอาแล้วเขาหลุดจอง <laughs> มันขยับขึ้นมาประมาณห้าหลังนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องต้องดูดีๆแต่ว่าบ้านหลังอยู่ต้นๆโครงการจริงๆก็ไม่ดีนะ อย่าง บ้านลูกค้าผมมีอยู่บางมีอยู่หลังนึงอะอยู่อยู่หน้าป้อมยามเนี่ยเข้าออกลำบากเขาแม่งรถเข้าออกตลอดแล้วก็ได้ยินเสียงไอ้ยามรอพอตลอดเวลาขอบคุณครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมันจะตะโกนทำไม <laughs> ได้ยินตลอดได้ยินตลอดเวลานั่ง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 คุยอยู่ได้ยินอีกแล้วเพราะมันอยู่หน้าบ้านเลยคุณแอนว่ากฎหมายขายที่อยู่อาศัยให้ต่างชาติเป็นยังไงบ้างครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องเขาจะเน้นถ้าเป็นแนวราบเนี่ยเขาก็จะเน้นให้ ต้องมาไม่เกินหนึ่งไร่นะครับแล้วต้องมีเงินมาลงทุนในประเทศไทยห้าสิบล้านเออแต่สำหรับผมผมเฉยๆนะถ้าเกิดเขามาซื้อก็มันก็โอเคอ่ะมันก็เอาซื้อมาก็เอาไปไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ซื้อที่ดินแปลงใหญ่เขาให้ซื้อที่ที่ดินเฉพาะเป็นบ้านเป็นหลังๆเออนะไม่ใช่ไปซื้อที่ดินบ้านเป็นแปลงใหญ่ๆคุณขวัญชัยบอกว่าถามมีคำถาม ย้ายจากบ้านเก่าเกินสามปีแต่เพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ มาได้แปดเดือน อ๋อเดือนแปด หกห้าหมายศาลจะถูกส่งไปที่ไหนขอบคุณครับเอ้าแล้วทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนล่ะฮะ ทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนเขาก็ส่งไปที่นั่นน่ะก่อนที่เขาจะฟ้องเขาจะไปคัดทะเบียนราษฎร์คุณว่าคุณอยู่ที่ไหนเกิดบังเอิญบังเอิญวันไปคัดคุณอยู่ที่บ้านเก่าเขาอาจจะส่งไปบ้านเก่าเออขึ้นอยู่กับทะเบียนบ้านคุณนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะครับอืมคุณกองศรีบอกว่าตอนนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตกับเอาบ้านหลักประกันกระแสรายวันตอนนี้ปรับโครงสร้างหนี้ตอนโควิดค่ะแต่ตอนนี้ถึงทางตันจ่ายไม่ไหวสองเดือนแล้วไม่ได้จ่ายถ้าไม่ไหวจะปล่อยให้ฟ้องควรทำอย่างไงบ้างคะไม่ต้องทำอะไรครับพี่ถ้าพี่ไม่ไหวก็อยู่เฉยๆอืมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขายบ้านได้ขายไปเออขายบ้านได้ก็ไปใช้หนี้เขาครับจะได้ลดหนี้ลงไปบ้างแต่ถ้าดูแล้วขายบ้านไปก็ใช้หนี้ไม่หมดอยู่ดีเพราะว่าเป็นหนี้บ้านอยู่ห้าล้านแต่บ้านในหมู่บ้านซื้อขายกันแค่สามล้านเงี้ยก็ไม่ต้องขายก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆมันฟ้องก็ให้มันฟ้องไปมันฟ้องไปก็ไม่ต้องขึ้นศาลก็ปล่อยมันพิพากษาให้ศาลท่านพิพากษาไปพิพากษาเสร็จเดี๋ยวเขาก็มายึดทรัพย์บ้านที่ไปขายทอดตลาด ก็ขายก็ขายไปเพราะเราไม่มีเงินอยู่แล้วไม่รู้จะไปทำอะไรก็ปล่อยมันขายทอดตลาดไป ขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆจนมีคนซื้อขายทอดตลาดไปบ้านก็เป็นของคนอื่นเดี๋ยวพี่ก็ต้องออกก็จากนี้ไปก็คงจะมีสักปีครึ่งสองปีฮะแล้วก็พูดง่ายคือตอนนี้ก็ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเลยครับไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วก็กินใช้แบบเก็บเงินไปถ้าไม่ต้องจ่ายก็ได้แค่นั้นแหละครับคุณพีบอกว่าระหว่างบ้านที่หลังบ้านติดกับเพื่อนบ้านโครงการเดียวกันเทียบกับบ้านที่หลังบ้านติดกับรั้วโครงการอีกฝั่งเป็นทุ่งนาที่ดินรอการพัฒนาคุณอูว่าแบบไหนดีกว่ากันตอบตอบตามความชอบส่วนตัวก็ได้นะครับถ้าข้างหลังบ้านเป็นรั้วโครงการรั้วโครงการแม่งโคตรสูงเลยนะปัญหาที่จะตามมาของรั้วโครงการคือ รั้วแม่งจะถล่มรั้วแม่งจะล้ม <laughs> เพราะว่าข้างหลังบ้านเป็นที่นา พื้นที่มันต่างระดับกันโอกาสที่ หลังบ้านรั้วจะล้มมีโอกาสสูงเออต้องทำกำแพงกันดินใหม่อย่างผมไปทำให้ลูกค้าเยอะ <laughs> ถามว่ามันต้องดูถ้าเกิดเป็นรั้วสูงๆผมไม่ชอบอะถ้าเป็นรั้วสูงๆมันลมมันไม่เข้าอะถ้ามันรั้วสูงๆนะแต่ถ้ารั้วมันไม่สูงก็โอเคนะครับเออแต่ถ้ารั้วสูงก็ไม่เอาแต่ถ้ารั้วไม่สูงก็ก็โอเคกว่าที่ไปติดกับหลังบ้านเพราะว่าสุดท้ายนะครับ ที่ดินรอการพัฒนาสมมติเป็นทุ่งนาเนี่ยรอการพัฒนาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันมันก็ต้องขึ้นบ้านเดียวเหมือนกันนั่นแหละก็ไม่เป็นไรอืมมันก็จะดีกว่าผมว่ามันก็จะดีกว่าสรุปอีกทีนะถ้ารั้วไม่สูงผมชอบแบบรั้วโครงการแบบรั้วที่ไม่ติดกับใครอ่ะเออแต่ถ้าเกิดรั้วสูงๆอ่ะ หลังบ้านติดกันกับกับคนในหมู่บ้านเนี่ยจะดีกว่านะความคิดเห็นส่วนตัว คุณขวัญชัยฟังคุณอูแล้วจากคลิปเก่าๆทำให้กระจ่างเรื่องนี้ขึ้นเยอะครับขอบคุณครับครับผม